ไปสักครึ่งหนึ่ง
นัยยะหนึ่ง นับสงเคราะห์ได้อะไรไม่ได้ เขาสร้างอย่างนี้เลยนะ นัยยะหนึ่งนับสงเคราะห์ได้อะไรไม่ได้
มา
จิตตานุปริวัติโนธรรมา ภาษาบาลีเนาะ ถ้าเป็น เป็นนัยยะอื่นที่ไม่ใช่หนึ่งกับหก นัยยะหก นัยยะหกไม่ได้แสดง แสดงไม่ได้
อืม
นัยยะอื่นก็เป็นจิตตานุวะ เอ่อ จิตตานุปริวัติหิธัมเมหิ
อืม
ถ้านัยยะหนึ่งจะใช้ติโนธรรมา
อืม
องค์ธรรมได้แก่เจตสิกคาบสอง
หายใจปะ
วิญญาติรูปสอง
อุ้ย
เอามานับสงเคราะห์
อุ้ย
วิญญาติรูปสองเป็นรูปขันธ์เจตสิกคาบสองเป็นเวทนาขันธ์
นึกว่าตัวเล็กเหรอ
สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ ได้ขันธ์สี่ ทั้งเจตสิกคาบสองและวิญญาติรูปสองเป็นแค่ธรรมายตนะธรรมธาตุ นับสงเคราะห์ไม่ได้วิญญาณขันธ์หนึ่ง อายตนะได้ละหนึ่งไม่ได้สิบเอ็ดก็คือโอสิบมนาหนึ่ง ธาตุได้ละหนึ่งไม่ได้สิบเจ็ด โอสิบวินเจ็ด ต่อไปในยะแปด วิปสังนัตถิ อสังกิริเถหิธัมเมหิ ไม่ถูกกิเลสทำให้เศร้าหมองเร่าร้อน องค์ธรรมก็คือกุศลจิตยี่สิบเอ็ด วิบากสามหก กิริยายี่สิบ เจตสิกสามแปด รูปยี่สิบแปด นิพพาน ก็วิปกับชาติที่เหลือ ก็คืออกุศลจิตุบาทได้แค่นี้นะ เพราะมีรูปมีนิพพานแล้ว ยะแปดสังนัตถิ อย่างองค์นี้ก็จะชอบปักถามปักเป่า อสังกิริฏฐธรรม อสังกิริฏฐปัทนิเทศไม่ประกอบกับธรรมอะไร ก็ตอบแค่อกุศลจิตุบาทแค่นี้ก็จบ ระยะสิบวิวิปรักเก
เอาง่ายๆนะไม่คิดมาก
เนววิปากะนวิปากะธรรมะธัมเมหิ เอาแล้วสิ ธรรมาในยะหก ต้องเป็นเนววิปากะนวิปากะธรรมะธัมเมหิ
ธัมเมหิ
ตัวนี้เป็นธัมเมหิ
ค่ะ
องค์ธรรมได้แก่กิริยายี่สิบ
ธรรมะ ธัมเม
เจตสิกสามห้า รูปยี่แปด นิพพาน ได้แล้วกี่รายจ้ะ
ธัมเมหิ
ธรรมะธัมเมหิ ชาติที่เหลือวิปยุต ไปแล้วหนึ่งชาติไปกิริยา ชาติที่เหลืออีกสามนะ วิปได้เลย ธรรมะธัมเมหิ ตัวนี้ติดนะ
ยังติดกัน
ติด
ไม่ติดเหรอ
ติด ตัวนี้ ตัวนี้ติดกัน ถ้าทำมีธรรมะ ก็ธรรมเมหิ ต้องมาติดกัน ที่เหลือก็คืออกุศล กุศล แล้วก็วิปากจิตตุบาทได้เลย ได้แค่นี้เพราะมีรูปมีนิพพานแล้ว เยธรรมหลัง ชาติที่เหลือจาก เยธรรมแรกก็เหลือกิริยาจิตตุบาท นาวิกนามที่เหลือหมด นาวิปกับรูป นาวิปกับนิพพาน ถ้าถามว่ากิริยาจิตตุปะรูปนิพพานไม่ประกอบไขยธาตุเท่าไหร่ จิตเจรูปมาครบขันธ์ห้าก็เป็นนเก อายนะรูปมาโอสิบทำหนึ่ง กิริยามาเป็นมนาครบสิบสอง ธาตุ ถ้าคำตอบเป็นนะนะ ธาตุคงเหลือแต่วิญญาณธาตุเท่านั้น กิริยาได้สองธาตุ มโนธาตุกับมโนวิญญาณธาตุ วิญญาณธาตุมีเจ็ดหักสอง ก็เหลือห้า ก็คือปัญจวิญญาณธาตุห้า ทั้งทั้งที่เราอ่ะใช้ตัวนี้มาเป็นการหา หาคำตอบ แต่ว่ามันยาก อาจารย์ว่ามันยาก ให้ดูตรงนี้จะง่ายกว่าเยอะ ต่อไปในยะหก สัมวิปเกหิจิ ปรมาสะสัมยุตตาธรรมา องค์นำได้แก่ ทิฏฐิคตะสัมยุตจิตสี่ เจสิกยี่สิบ เว้นทิฏฐิตัวเองเป็นตัวประกอบ ตัวประกอบคือทิฏฐิเจสิกและอทิฏฐิเจสิกมาแยกขันธ์ธาตุส่วนสัมปยุต ธาตุขันธ์ตรงนี้ที่อาจารย์เคยบอกว่านามประกอบก็ได้มีสี่ขันธ์หักตัวเอง หักตัวเองก็เป็นนามขันธ์สี่ขันธ์และไม่มี หรือทิฏฐิเจสิกเป็นสังขารขันธ์แต่ว่าเป็นบางส่วนของ บทนิเทศเท่านั้นเอง ทิฏฐิเจสิกเป็นธรรมายธรรมธาตุใส่ไม่ได้อีก ต้องยกมาใส่ค่ะ ตรงนี้ตกสอเสือ สททนะ เป็นสทท เป็นสังขารขันธ์ธรรมายนะธรรมธาตุบางส่วนคือทิฏฐิเจตสิก ปรมาสสัมยุต เป็นนาม นามวิกรูปขันธ์หนึ่งโอสิบธาตุโอสิบใส่เลขหนึ่งวิญญาณธาตุมีเจ็ด ดูตรงไหน ตรงนี้ไม่ดูไม่ได้ ก็ต้องไปดูที่ทิฏฐิสามสี่เป็นมโนวิน วินเจ็ดหัก มโนวินหนึ่งก็เหลือวินหกเว้นมโนวิญญาณธาตุ เจสิกเหลือเท่าไหร่ ตรงนี้ก็ดูไม่ได้อีก ต้องไปดูที่บทนิเทศ เอาห้าสองตั้งลบเต็มเต็ม ลบยี่สิบเอ็ดก็จะเหลือสามเอ็ด สามเอ็ดก็คือมนะเจสิกหนึ่ง แล้วก็โทจากสี่ วิจิกิจฉาหนึ่ง โสยี่ห้า แล้วก็สุขุมรูปนิพพาน ต่อไปในยะสิบเอ็ด ในยะสิบเอ็ด สัง อ่า สังวิป สัง ตรงข้างหน้าสัง ข้างหลังต้องเป็นสังวิป ไม่ใช่สังสัง
สังวิ สองสามวิ
เป็นสังวิป
สามวิ
ต้องให้แก้เลยเดี๋ยว
โอ้วิถูกด้วยนะ
คันธาของธรรมสามประกอบตายตัวนะ ที่ใน โลภะวิจิตแปด
โลภะแปด
โทสะวิจิตสองประกอบตายตัว คันธาของธรรมสามเป็นสังขารขันธ์ธรรมัยธรรมธาตุ แล้วนับสงเคราะห์สังขารด้วยกัน สังขารมีห้าสิบ ลบคันธาของธรรมสามก็จะเหลือสี่สิบเจ็ด สังขารขันธ์เจสิบสี่สิบเจ็ด เว้นคันธาของธรรมสาม แล้วเราต้องหาตัวประกอบ ของสังขารขันธ์เจสิกสี่สิบเจ็ดให้เจอ ตัวประกอบก็คือจิตแปดเก้า ตรงนี้ต้องเป็นสีแดงเนาะ จิตแปดเก้า เวทนาสัญญา แล้วก็คันธาองค์ธรรมสาม แล้วเอามาแยกขันธธาตุ ก็ได้ขันธ์สามคือเวทนาสัญญาวิญญาณ จิตแปดเก้าเป็นมนายนะจิตแปดเก้าเป็นวิญญาณธาตุเจ็ด เอาตัวเดียวก็พอเนาะวิญญาณธาตุเจ็ด สังขารขันธ์บางส่วนก็คือ คันถะองค์ธรรมสามธรรมายธาตุบางส่วนก็คือคันถะองค์ธรรมสามตามด้วยเวทนาสัญญา สุนิพ สังขารขันธ์เจสิกสี่สิบเจ็ดเป็นนามจิตเต็มเมื่อจิตเต็มแล้วก็วิบคำตอบเดียวเลยรูปขันธ์หนึ่งโอสิบโอสิบบางส่วนสุนิพ
เนี่ยจิตเต็มจิตเต็ม
ต่อไปนัยห้า
ตัวอย่างจิตเต็ม
นัยห้าขันธ์ในธาตุต่างหลักฐานบทสวิตกะสวิจารีธรรมีองค์นำได้แก่
เขียนถูกคำว่าโลทิโทหรือว่าโลโททิได้ทั้งนั้น ได้ทั้งคู่
สวิตกะสวิจารจิตห้าห้าเจสิกห้าสิบเป็นวิตกวิจารจิตเจก็ได้นามขันธ์สี่
แล้วแต่เราจะจำ โทหรือโลโททิ
อายนะ สวิตกะสวิจารจิตห้าห้าเป็นมนายนะเจสิกห้าสิบเป็นธรรมายตนะสวิตกะสวิจารจิตห้าห้าได้สองธาตุคือมโนธาตุกับมโนวิญญาณธาตุเจสิกห้าสิบเป็นธรรมธาตุจิตเจ ก็นับสงเคราะห์โอสิบสอง ปรมัตถธรรมอะอะไรก็ได้ ปรมัตถธรรมมีอยู่เท่าไหร่ สี่ใช่ไหม
สี่
อ่าบริเทศไปเท่าไหร่ละ
จิตเจ
บริเทศไปเท่าไหร่ปรมัตถธรรม
สอง
สองจิตกเจ
จิตเจ จิตเจ
จิตเจ
เหลือ เหลือ
เหลือรูปกับนิพพาน
รูปกับนิพพานแต่ตัวนี้มีธรรมา
นิพพานตัดทิ้ง
เราก็ต้องตัด
นิพพาน
สุขุมรูปกับนิพพาน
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 ทิ้ง เหลือโอสิบสองนั่นเป็นรูปขันธ์อ่ะเรานับสงเคราะห์ลงมาเลยอ่ะโอสิบสองเป็นรูปขันธ์เป็นโอสิบโอสิบเนี่ยแล้วเราก็เช็คได้ขันธ์ในหน้าธาตุต่างหมดเลย หาเยธรรมาหลังเราอย่ามาดูข้างหน้า หาปรมัตถธรรมที่เหลือต่อไป บทเป็นโอสิบสองเอารูปทิ้งให้หมดเลยนะรูปสุขุมรูปที่เหลือไม่เอา ปรมัตถธรรมที่เหลือจากรูปก็คือจิต
จิตเจตนา
เจตสิกนิพพานเจตสิกเขาแยกเป็นเวทนาสัญญาสังขาร มาหมดเลยเพราะว่า จะไม่ซ้ำก็ได้นามขันธ์สี่อายนะก็จิตเป็นมนาเจตสิกนิพพานเป็นธรรมาจิตเป็นญาณธาตุเจ็ดเจตสิกนิพพานเป็นธรรมธาตุเนี่ยค่ะเราก็เช็คได้อีกครั้งหนึ่งขันธ์ต่างอายนะต่างธาตุก็ต่างหมดก็ถูกตัวนี้ถูก นัยห้าถามอสังถามนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยไขธาตุเท่าไหร่คำตอบก็อยู่ในธรรมาแรกรูปขันธ์หนึ่งโอสิบโอสิบ ต่อไปนัยเก้า นัยเก้าสังสังกลับเก สังขารขันเทนะองค์นำได้แก่เจตสิกห้าสิบเว้นเวทนาสัญญา ตัวประกอบก็คือจิตแปดเก้าเจตสิกเต็มเต็มก็ห้าสองเอาลบห้าสิบก็จะเหลือเวทนาสัญญาเป็นตัวประกอบ เยธรรมาหลังเยธรรมาหลังของบริเทศก็คือบริเทศสังขารขันธ์ ถามประกอบขันธ์ธาตุได้เท่าไหร่ก็เอายีแรกมาหาก็ได้ขันธ์สามคือเวทนาสัญญาวิญญาณจิตแปดเก้าเป็นมนายนะเป็นวิญญาณธาตุเจ็ด สังขารขันธ์บางส่วนไม่มีเต็มมาแล้วเหลือธรรมายธาตุบางส่วนก็คือเวทนาสัญญาเจตสิก ต่อไปในยะหก นัยหกสัมมิตเคหิจิ อุเปกขิงนยังองค์นำคือเบกขาเวทนาประกอบในอุเบกขาสหคตจิตห้าห้าเจตสิกสี่หกเว้นเวทนาแล้วเราเอาอุเบกขาห้าห้าเจตสิกสี่หกเว้นเวทนาไปแยกขันธ์ธาตุส่วนสัมปยุต นามประกอบก็ได้มีสี่ขันธ์หักเวทนาขันธ์ออกไปก็ได้ขันธ์สามคือสัญญา
สังขารวิญญาณ
สังขารวิญญาณเอาอุเบกขาห้าห้าอย่างเดียวมาคิดอายตนะกธาตุอุเบกขาห้าห้าเป็นมนายตนะ อุเบกขาห้าสิบห้าได้วิญญาณธาตุหกเว้น
กายวิ
กายวิญญาณธาตุสังขารขันธ์บางส่วนไม่มีเพราะเป็นเวทนา หรือมาตรงนี้เต็มๆแล้วไม่มีสังขารขันธ์บางส่วนมีแต่ธรรมายตนะธาตุบางส่วนยกเจตสิกสี่หกเว้นเวทนาไป อันนี้อุเบกขินทรีย์เป็นนามนามวิกรูปขันธ์หนึ่งโอสิบตายตัวเลยนะโอห้าสิบตายตัวเลยใส่เลขหนึ่งไว้คิดเร็วๆก็คือ นามวิกรูปขันธ์หนึ่งโอสิบโอสิบใส่เลขหนึ่งไว้ตรงธาตุหยุดไว้ก่อนใส่เฉพาะเลขหนึ่งไว้ วิญญาณธาตุมีเจ็ดลบทุกคนได้เลยลบเท่าไหร่
เหลือกายวิน
ลบหกก็เหลือหนึ่ง
เหลือกายวิน
ก็คือโอสิบหนึ่งกายวินหนึ่ง เจสิกก็ห้าสองตั้งลบสี่สิบเจ็ดได้เลย เหลือเท่าไหร่
เหลือ
เหลือห้า
เหลือห้า
เอ่อเจตสิกที่ไม่ประกอบกับอุเบกขาก็คือโทณกะสี่
ทิฏฐิ
ทิฏฐิเจสิกหนึ่งครบห้าแล้วเหลือสุขุมรูปนิพพาน
หนึ่ง
นัยยะสิบสองสัมสังอสัง อิทธิปาเทนะอิทธิบาทองค์นำคือฉันทะวิริยะมรรคจิตสี่ปัญญา อันนี้หาตัวประกอบมรรคจิตสี่มีเจตสิกประกอบแล้วสามสิบหก เราก็ต้องหักฉันทะวิริยะปัญญาออกก็เหลือเจตสิกสามสามเว้นอิทธิบาทหกหัก แล้วเอาเจตสิกสามสามมานับสงเคราะห์ได้และไม่ได้เจตสิกสามสามก็ได้ขันธ์สามคือเวทนาสัญญาสังขาร นั่นแหละอาจารย์กลัวคุณนก กับโซ่ได้เหลือ เหลือขันธ์สอง หายตนะเจตสิกสามสามก็เป็นธรรมายนะธาตุนับสงเคราะห์ไปได้ขันธ์สองก็คือ รูปขันธ์กับวิญญาณขันธ์อายนะได้แล้วหนึ่งไม่ได้สิบเอ็ดก็คือโอสิบมนาหนึ่งธาตุได้แล้วหนึ่งไม่ได้สิบเจ็ดก็คือโอสิบวินเจ็ด ต่อไปในยะหกสัมวิเกหิจิโสมนัสสินริยัง องค์นำคือโสมนัสเวทนาที่ในโสมนัสสหคตจิตหกสิบสองเจตสิกสี่สิบหกเว้นเวทนาพรเขาไม่ชอบเขียนเจตสิกชอบเขียน ตัวเลขเฉยๆ นามประกอบก็ได้มีสี่ขันธ์หักเวทนาขันธ์ออกไปก็ได้
สัญญา
สัญญาสังขารวิญญาณโอ้ออกแต่เวทนาเนาะ โสมนัสสองเป็นมนายนะเป็นแค่มโนวิญญาณธาตุสังขารขันธ์บางส่วนไม่มีธรรมายธาตุบางส่วนก็ยกเจตสิกสี่หกเว้นเวทนา โสมนัสสินทรีย์เป็นนามนามิกรูปขันธ์หนึ่งโอสิบธาตุโอสิบใส่เล็กหนึ่งวิญญาณธาตุมีเจ็ด ใช้ไปข้างบนหนึ่งเหลือหกเว้นมโนวิญญาณธาตุ
ของเราป่ะ
เจสิกห้าสองตั้งลบสี่เจ็ด ก็จะเหลือห้าดวงเหมือนกับเบกขินทรีย์นะเหลือห้าดวงแต่ว่าไม่เหมือนกัน พระโคโทจะเป็นสี่แล้วก็วิจิกิจฉาหนึ่งแล้วก็อย่าลืมสุขุมรูปนิพพานถ้าลบแล้วเหลือห้าจะมีสองคำตอบ ลบแล้วเหลือห้ามีสองคำตอบก็คือโทสี่ปีติหนึ่งก็คือพวกอุเบกขา โทสี่วิจิกิจฉาหนึ่งก็คือพวกโสมนัส ต่อไปในยะสามขันธ์ต่างอายตนะธาตุเหมือนชีวิตินทริเยนะชีวิตินทรีย์องค์นำได้แก่ชีวิตรูปชีวิตินทรีย์เจตสิก นับสองข้อลงมา ชีวิตรูปเป็นรูปขันธ์ชีวิตินทรีย์เจตสิกเป็นสังขารขันธ์ทั้งสองนี้เป็นแค่ธรรมายธรรมธาตุ ขันธ์ต่างอายตนะธาตุเหมือนเนาะในวงกลมตัดอะไรทิ้งสุขุมรูปกับสังขารทิ้งนับสองข้อเวทนาสัญญานิพพาน
สัญญา
นิพพานเป็นอสังขตังขันธโตตเปตวะเวนาเวนาขันธ์สัญญาเป็นสัญญาขันธ์ทั้งหมดนี้เป็น ไม้ธรรมธาตุเนี่ยเราได้ขันธ์ต่างไอ้นะ ธรรมายธรรมธาตุเหมือนกัน ในยะสามถามอะไรอาจารย์เรนู ในยะสามถามอะไร
สัง
ถามสัง ตรงนี้เป็นอะไร
อสัง
ดอกจันคำตอบนี้เลยนะดอกจันสองหนึ่งหนึ่ง หาคำตอบถูกนะถามว่าสั่ง หาคำตอบถูก ต่อไปในยะเจ็ด สัมวิปลักเก ปรับรวม อธิโมกเขนะอธิโมกประกอบกับจิตเจ็ดสิบแปดเจตสิกเต็มเต็มห้าเอ็ดเว้นวิจิกิจฉาเอาอธิโมกออกหนึ่งจึงเหลือห้าสิบเว้นอธิโมกวิจิกิจฉาได้พอปรับประธานบทเอาอธิโมกเข้าไปก็เป็นจิตแปดเจ็ดสิบแปดเจตสิกห้าเอ็ดเว้นวิจิกิจฉา หาวิปวิปจิตที่เหลือจากเจ็ดสิบแปดก็คือทวิปัญจวิญญาณแล้วก็วิจิกิจฉาสัมยุตตามด้วยเจตสิกที่ประกอบจิตตุปะได้เลย แล้วก็รูปนิพพาน หากไม่ประกอบขันธธาตุเท่าไหร่ขันธ์ครบ จิตเจรูปมาครบขันธ์ห้า อายตนะรูปมาจิตมาก็ครบสิบสองคงเหลือแต่วิญญาณธาตุ และวิปัญจวิญญาณธาตุห้า วิจิกิจฉาสัมยุตจิตเป็นมโนวิญ ได้หกธาตุแล้ว ก็เหลือธาตุเดียวก็คือมโนธาตุ ต่อไปในยะสอง มโนธาตุยา ธรรมที่พระองค์ทรงแสดงสำหรับจิตคือขันธ์อายตนะเหมือนธาตุสาม มโนธาตุเป็นวิญญาณขันธ์เป็นมนายตนะเป็นมโนธาตุก็นับสงเคราะห์วิญญาณธาตุหกที่เหลือ จึงจะเป็นวิญญาณขันธ์มนายตนะเหมือนกันแต่เป็นวิญญาณธาตุหกเว้นมโนเอ่อเว้นมโนธาตุเนาะ เว้นมโนธาตุไม่ใช่มโนวิญญาณ เว้นมโนธาตุนะ นัยสองถามนับสงเคราะห์ไม่ได้ได้ขันธธาตุเท่าไหร่ ขันธ์ก็มีห้าได้แล้วหนึ่งก็ไม่ได้ ขันธ์สี่ก็คือรูปเวสันสังไอนะได้แล้วหนึ่งไม่ได้สิบเอ็ดก็คือโอสิบธรรมหนึ่งธาตุได้แล้วหกไม่ได้สิบสองก็คือโอสิบมโนธาตุแล้วก็ธรรมธาตุ ต่อไปในยะสี่ขันธ์ธาตุเหมือนกับประธานบทปริเทเวนะปริเทวะคือปริเทวะจิตตชาสัทธะ องค์ธรรมได้แก่สัทธารมเป็นรูปขันธ์สัทธายนะสัทธธาตุก็ต้องนับสงเคราะห์อปริเทวะจิตตชาสัทธะ อุตุชาสัทธะจึงจะเป็นรูปขันธ์สัทธายนะสัทธธาตุได้เหมือนกับบทนิเทศเอธรรมังหลังก็คือบทนิเทศในยะสี่ปริเทวะจิตตชาสัทธะนับสงเคราะห์ได้ลืมจุดนะ รูปขันธ์หนึ่งสัทธายสัทธธาตุหนึ่ง ต่อไปในยะสิบเอ็ด สังสัมวิปเกหิจิโอเคหิเจวะโอคะนิเยหิจะธัมเมหิ ชื่อว่าโอคะและเป็นอารมณ์ของโอคะก็คือโอคะองค์ธรรมสาม ประกอบตายตัวนะเอาส่วนเจ็ดสิบสอง โกลทิโมนั่นแหละค่ะเป็นสังขารขันธ์ธรรมายธรรมธาตุ ก็นับสงเคราะห์สังขารด้วยกันสังขารมีห้าสิบลบ โอคะองค์ธรรมสามก็นับสงเคราะห์สังขารขันธ์เจ็ดสิบสี่เจ็ดเว้นโอคะองค์สามองค์ธรรมสามแล้วหาตัวประกอบตัวประกอบก็คือจิตแปดเก้าเวทนาสัญญาตามด้วยโอคะองค์ธรรมสามตัวประกอบและเอาตัวประกอบตรงเนี้ยมาแยกขันธ์ธาตุส่วนสัมปยุตก็ได้ขันธ์สามคือเวทนาสัญญาวิญญาณ จิตแปดเก้าเป็นมนายตนะจิตแปดเก้าเป็นวิญญาณธาตุเจ็ดสังขารขันธ์บางส่วนก็คือโอคะองค์ธรรมสามตามองค์ปณิเทศนั่น ธรรมายธรรมธาตุบางส่วนก็คือโอโอคะองค์ธรรมสามตามด้วยเวทนาสัญญา สังขารขันธ์เจสิกสี่สิบเจ็ดเป็นนามจิตเต็มก็วิบกับรูปขันธ์หนึ่งโอสิบโอสิบบางส่วนส่วนนี้ ต่อไปนี้สิบสี่วิบสังอสังสมาธินสี่สมาธินทรีเยนะ องค์ธรรมได้แก่เอกตาเจสิกที่ในจิตเจ็ดสิบสอง จิตเจ็ดสิบสองเว้นอะไรไปแล้วก็คือมาเป็นทวิปนั่นแหละ ก็คืออวิริยะ แล้วก็วิจิกิจฉาสัมยุตจิตบาทตามด้วยรูปนิพพานและอมนับสงเคราะห์ นิพพานเป็นอสังขตังหันโตตเปตวา จิตเจรูปมาครบขันธ์ห้า อายตนะครบสิบสอง รูปมาโอสิบทำหนึ่ง จิตมาเป็นมนาครบสิบสอง ธาตุรูปมาโอสิบทำหนึ่งเยอะที่สุดอยู่ที่อวิริยะใช่ไหมได้วิญญาณธาตุเจ็ดครบเลยก็สิบแปดครบนับสงเคราะห์ไม่ได้นะเกนะเกนะกา วันนี้ วันนี้ใช้เวลา